ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ที่ต้องรอรอเธอไปในทุกๆลมหายใจกันเลย แล้วก็นางเอกของเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ได้น้องเต้ยจรินพรเนี่ยนะคะ มาสวมบทบาทเป็นนางเอกแสนสวย แต่ว่าวันนี้เรามีเบื้องหลังส่วนหนึ่งมาฝากกันจะเป็นอย่างไรติดตามกันเองค่ะ
รอ บางสิ่งที่ยังขาด
ก็ชื่ออัลบั้มมันบอกนะครับโรแมนติกรุดนะครับก็จะมีเราก็จะมีบ้างนะครับในส่วนของความโรแมนติกที่เราเอามา
หายไป รอ ใครมาร่วมใช้ เวลา
ถ่ายทอดนะครับลงในเพลงของเรานะครับ ซึ่ง
คอย
ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้สัมผัสแล้วก็จะถูกใจตรงมุมไหนอะไรอย่างนี้ครับเป็นเพลงรักนะครับในรูปแบบ
สักคนมาแก้โจทย์ ที่ค้างคา ว่าฉันวันวันอยู่
ค่อนข้างที่จะ
ไปเพื่อใคร
ไม่ได้แบบสดใสนะครับจะเป็นออกแนวแบบซึ้งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็
รอ
หม่นๆนิดนึง
เออเพราะตอนแรกเต้ยก็ถามเขา
จนเจอ
ใช่
เหมือนกันว่าเอ้ยเนื้อเพลงมันออกิจะดูแบบแนวรักๆทำไมถึง
เธอที่เด นเข้ามา
MV ถึงเป็นแบบนี้อะไร
ใช่
เธอ
อย่างเงี้ย
คือมันเป็นเนื้อหาของคนที่รอ
คือใครที่ฉัน
นะครับ
ค่ะ
หา
คือ ก็รอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับจนเอ้ยไม่ใช่สิจะรอใครสักคนหนึ่งที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต
มานาน คนเดียวคือคำตอบทุกอย่า
นะครับแล้วเราก็ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่า คนนี้แหละจะเป็นคนที่เรารัก
ง
ทุกลมหายใจ
ที่ฉันไม่มี
ประมาณนั้น
หวานมาก ๆ เลยนะคะ กับอัลบั้มนี้โรแมนติกรุดค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าอดใจรอกันก่อนก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของมิวสิกวิดีโอตัดต่อเสร็จสรรพเมื่อไหร่ป้าคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ